เรามาถึงวิธีแก้ตัวสุดท้ายนั่นก็คือตัว C นะคะเราไปที่ A และ acceptance นะคะยอมรับความจริง commit รับผิดชอบแสดงความรับผิดชอบนี่คือหน้าที่ของ leader เลยนะคะ ต่อด้วย B B ก็คือ blueprint นะคะเราได้ออก blueprint แล้วการจะสร้าง blueprint หรือว่า strategy นั่นเองกลยุทธ์ของเรานะคะว่าเราจะเดินไปทางไหนในอนาคตทำอะไรปัจจุบันทำอะไรอดีตเราเรียนรู้มาอย่างไรนะคะเพื่อที่จะได้ออก strategy เรามาถึงตัวสุดท้ายค่ะตัวสุดท้ายก็คือ communication สำคัญที่สุด ถ้าหลังบ้านคุณดี แต่ไม่สามารถสื่อสารไปยังหน้าบ้านได้ไม่สามารถเอากลยุทธ์ที่คิดไว้อย่างดีเยี่ยมนี้สื่อสารกับประชาชนได้ก็นำมาซึ่งความล้มเหลวได้เช่นกันนะคะซึ่งวันนี้นะคะสิ่งที่ครูง้ออยากจะมาแชร์นะคะในเรื่องของการสื่อสารก็คือ หนึ่ง ท่าทีนะคะและ สอง วิธีการ เมื่อเรามีท่าทีที่ถูกต้องแล้วก็มีวิธีการที่ถูกต้องนะคะเราก็จะสามารถสื่อสารไปได้อย่างถูกต้องเรามาเริ่มกันที่เรื่องของท่าทีก่อนนะคะท่าทีของผู้นำ เราอาจจะเคยได้ยินกันแล้วว่าโอเคบุคลิกของผู้นำจะต้องสง่าผ่าเผยยังไงซึ่งอันนี้มันก็ยังเป็นความจำเป็นแต่ทีนี้ถ้าเราจะพูดภาพรวมค่ะในสภาวะวิกฤตนี้สิ่งที่เราต้องการจากผู้นำท่าทีแบบไหนที่จะพาให้ผู้ตามรู้สึกอุ่นใจนั่นคือท่าทีของคำว่า kind but firm kind but firm นะคะคือมี kind ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าใจดีโอ้โลมอะไรแบบนั้นนะคะหมายถึงมีความเข้าอกเข้าใจมีความเป็นมนุษย์นะคะในขณะเดียวกันก็มีความเฟิร์มนั่นคือความมั่นใจความแน่วแน่ความมุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาความเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองกำลังเผชิญอยู่นี้นึกออกไหมคะคือถ้าผู้นำมาไม่เชื่อมั่นแล้วดูดุดูมันก็จะดูทำให้ประชาชนอาจจะเกิดการต่อต้านได้นะคะลักษณะของคำว่า kind but firm เรามาดูกันในเรื่องของภายนอกก่อนการสื่อสารเนี่ยนะคะเราต้องกำหนดขึ้นมาก่อนว่าเราต้องการให้ผู้ฟังเนี่ยได้ยินอะไรรู้สึกอะไรหรือได้อะไรจากคอนเทนต์นี้ของเรา ทีนี้มันก็รวมมาถึงการท่าทางของเราละสมมติว่าเรากำลังจะบอกว่า เรากำลังจะสื่อสารว่า สบายๆนะ ไม่ต้องเครียดนะ นะคือสำคัญมากๆในการสื่อสารคือเราต้องรู้จักคนฟังของเราอันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ ท่าทีของเราจะถูกปรับ ให้เหมาะสมกับลักษณะของคนฟังของเรา เช่นอย่างในประเทศเยอรมันเนี่ยท่าทีของนายกตอนที่ออกมาพูดใช่ไหมคะเขาก็รู้จัก audience ของเขาว่า audience ของเขาเนี่ยคือกลุ่มผู้ฟังคนในประเทศของเขาเนี่ยเป็นคนที่เป็นทางการนะคะเขาก็ จัด ตั้งโต๊ะวิธีการพูดแบบเป็นทางการ คอนเทนต์ของเขาที่ต้องการจะสื่อคือ ช่วยซีเรียสหน่อย นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะ เพราะว่าในตอนนั้นนะคะคนในยุโรปส่วนใหญ่ก็ไม่ได้คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงจังอะไรใช่ไหมคะ ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เขาก็เลยจัดแถลงการแบบเป็นกิจจลักษณะว่านี่คือเรื่องจริงนะ นี่คือเรื่องที่คุณเล่นๆไม่ได้แล้วนะ วิธีการนำเสนอของเขาก็จะเป็นรูปแบบหนึ่ง กลับมาดูอีกของประเทศสิงคโปร์ สิงคโปร์เนี่ยรู้ว่าประชาชนของตัวเองเนี่ยก็จริงๆเนี่ยสิงคโปร์ก็เป็นคนที่มีระเบียบวินัยเหมือนกันนะอ่ะแต่ message หรือข้อความนะคะที่ผู้นำต้องการนำเสนอในครั้งแรกที่ผู้นำสิงคโปร์ออกมาพูดเนี่ย ท่านต้องการสื่อสารว่าเฮ้ยอย่าไปตระหนกนะ เพราะว่าท่านออกมาสื่อสารหนึ่งวันหลังจากที่ประชาชนสิงคโปร์ออกมาเก็บกักตุนสินค้าซื้อของเข้าบ้านทิชชู่หมดห้างสรรพสินค้า ท่านเลยต้องการให้ทุกคนเข้าใจสถานการณ์ตามความเป็นจริงว่าเฮ้ยใจเย็นทุกอย่างมันพอเราเตรียมไว้ให้ทุกคนแล้วสบายๆนะลองมาดูนะคะว่าท่าทีนะคะของท่านในการนำเสนอตัวเองเป็นแบบไหน อ่านี่คือรูปภาพของท่านนะคะอยู่ในชุดเสื้อเชิ้ตสีชมพูสบายๆฉากหลังง่ายๆโต๊ะเก้าอี้นั่งง่ายๆ ทั้งหมดนี้ท่านเพื่อที่จะสื่อสารว่า ทุกอย่าง ภายใต้การควบคุมนะอย่าแพนิคทุกอย่างโอเคแล้วท่านต้องการจะให้เห็นว่า ตัวท่านเองกับประชาชนเนี่ยเข้าถึงกันง่ายนึกออกไหมคะนี่คือท่าทีเบื้องต้นในการนำเสนอตัวเองเวลาที่เราจะสื่อสารออกไปกับคนที่เขาจะรับเราเพราะอะไรคะ การสื่อสารเนี่ยคนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของคำพูด รู้ไหมคะว่าคำพูดส่งผลต่อความรู้สึกของผู้ฟังแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองในขณะที่มันไปอยู่ที่น้ำเสียงถึง สามสิบแปด และก็ท่าทีในที่นี้ค่ะคือมันคือ สาม วี V แรกก็คือ verbal คือคำพูด V ที่สองคือ vocal คือน้ำเสียงและ V ที่สามคือ visual ค่ะคือภาพที่เขาเห็นหรือท่าทางรวมไปถึงเสื้อผ้าหน้าผมรวมไปถึงฉากทุกอย่างถ้าคุณจะต้องนำเสนอเพื่อให้คนได้เห็นผ่านกล้องนะคะคุณจะต้องให้เห็นภาพอะไรนะคะนั่นสิ่งที่เวลาผู้นำออกมาเผชิญกับปัญหา crisis ต่างๆนานาเราต้องรู้แล้วว่าเราต้องการสื่อสาร message ไหนไปกับคนฟังแล้วเราก็ปรับท่าทีของเราทีนี้นะคะในเวลาที่เราบอกว่าคำพูดมีผลแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครูไม่อยากให้พวกเราเข้าใจว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คงไม่สำคัญสำคัญค่ะแต่มันมาที่หลัง เพราะถ้าเกิดคุณทำดีทั้งหมดแต่คำพูดคุณออกมาแล้วมันไม่ถูกต้องผิดทุกอย่าง ต่อให้จัดฉากดียังไงก็ไม่รอดเหมือนกันนะคะแต่วันนี้เดี๋ยวเบื้องต้นก่อนที่เราจะไปถึงวิธีการการนำเสนอ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นเราเอาว่ากันด้วยเรื่องของน้ำเสียงทีท่าก่อนนะคะ ที่ท่าเนี่ยพอเราเราใช้คำว่า kind but firm kind เป็นตัวแทนของคำว่าผ่อนคลายได้ด้วยนะคะคือเมื่อคนใจดีเนี่ยท่าทางพูดง่ายๆคือมันเหมือนเป็นธาตุสองธาตุที่อยู่คู่กันนะคะก็คือธาตุน้ำกับธาตุดินธาตุน้ำคือความพลิ้วไหวนะคะคือจริงๆน้ำกับลมอ่ะครูแยกเป็นอย่างนี้แล้วกันน้ำกับลมแล้วก็ดินกับไฟนะคะเราจะต้องผสานสองธาตุนี้ในฝั่งตรงข้ามคือรวมแล้วเป็นสี่ธาตุเนี่ยนะคะฝั่งละสองฝั่งละสองให้อยู่ในภาวะที่เรียกว่าสมดุลน้ำเสียงถ้าเราอะค่ะคุยด้วยน้ำเสียงเอ้ยไม่ต้องห่วงไม่ต้องคิดมากสบายๆโอ้คนนี้ความเชื่อมั่นไม่เหลือเลยนะคะเราจะมาทางสบายๆอย่างเดียวไม่ได้หรือถ้าเราบอกว่าตอนนี้เหตุการณ์มันกำลังรุนแรงโอ้โหคนนี้นั่งแพนิคกันอยู่ที่บ้านเลยทั้งเสียงที่ work ที่สุดสำหรับสภาวะนี้คือเสียงที่ต่ำและช้านะคะเสียงที่ต่ำและช้าทำไมต้องเป็นเสียงต่ำและช้าเสียงต่ำจะเป็นการโน้มนำคลื่นสมองให้คนฟังค่ะนะคะเสียงต่ำคือเสียงที่จะทำให้คนตั้งใจฟังแล้วเปิดคลื่นสมองของเขาให้เกิดขึ้นช้าไม่ได้แปลว่าให้ลากเสียงแต่แปลว่าให้มีการเว้นจังหวะบ้างนะมีการเว้นจังหวะอย่าพูดเร็วค่อยๆพูดไปนะคะแล้วก็ใช้เสียงที่ต่ำโดยเฉพาะคือแต่ก็ไม่ใช่ว่าต่ำทั้งหมดนะคะตรงไหนที่เราสามารถเล่าผ่านได้ตรงนั้นเราก็สามารถพูดเนี่ยค่ะเป็นปกติแบบนี้แต่ถ้าตรงไหนเราต้องการเน้นเราจะกดเสียงของเราให้ต่ำเช่นเราบอกว่าโดยเฉพาะในช่วงวันที่สิบถึงวันที่ยี่สิบนี้จะเป็นช่วงที่เราขอให้ทุกคนกักตัวเองอยู่ที่บ้านนะคะนี่คือเป็นช่วงที่สำคัญเราก็จะเปลี่ยนโทนเสียงให้ต่ำลงและพูดให้ช้าลงนะคะนี่คือสิ่งสำคัญนี่เสียงต่ำลงทำยังไงล่ะอ่ะทุกคนเอามือจับไปที่หน้าอกของตัวเองตรงนี้นะคะอ่ะเราเวลาเราพูดลองพูดคำว่าต่ำต่ำต่ำแล้วทำเสียงให้ต่ำมากที่สุดอ่ะผู้หญิงทำเสียงให้เหมือนผู้ชายผู้ชายทำให้เสียงต่ำไปอีกนะคะเราจะพบว่าเสียงของเราเนี่ยมันจะทำให้หน้าอกของเราสั่นสะเทือนเสียงนี้นะคะเราจะเรียกมันว่า chest voice chest voice คือเสียงที่ลงไปอยู่ที่บริเวณอกเราจะใช้เสียงต่ำนะเสียงต่ำเนี่ยมันจะทำให้เสียงอยู่บริเวณนี้ฉะนั้นถ้าเราต้องการให้กดเสียงของเราให้ลงต่ำนะคะเราก็ใช้เสียงของเราเนี่ยเหมือนให้จินตนาการว่าเสียงของเราเนี่ยลงมาอยู่บริเวณช่วงช่องอกของเรานะคะโดยการให้พูดแล้วให้เรารู้สึกถึงความสั่นสะเทือนนะคะใครลองเล่นดูก็ได้ค่ะถ้าเราเอามือจับแบบนี้เราพูดสูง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 ช่วงนี้จะไม่จะไม่สั่นเลยเพราะ energy มันจะถูกผลักขึ้นไปอยู่บริเวณศีรษะ เราเรียกว่า head voice นะคะเอาไว้ entertain นะคะนั้นเสียงของผู้นำในสภาวะวิกฤตนะคะ พูดด้วยท่าทีสบายๆ แต่ตรงไหนที่ต้องการเน้นย้ำ ต้องการให้เขาตั้งใจฟัง หรือว่าตรงนี้เป็นเรื่องที่จริงจังนะคะ ให้ใช้โทนเสียงที่ต่ำและช้า ลองฝึกดูนะคะในการใช้เสียงต่ำก็จะทำให้เสียงของเรามีอำนาจมากขึ้น ในขณะที่เสียงของเรามีอำนาจ อย่าลืมที่จะใส่รอยยิ้มลงไปด้วย มันก็จะทำให้คำว่า kind but firm นั้นสมดุล ทีนี้ในคลิปหน้าค่ะ ครูอยากให้พวกเราลองมาเช็คตัวเองว่า ณวันนี้เราเป็นผู้นำที่มีท่าทีแบบไหน